มาค่ะ อยากรู้เคล็ดลับการเป็นมหาเศรษฐีของเราใช่ไหมคะ เรามีเคล็ดลับดีๆกันไหมนะคะ แล้วตัวเราอะเคล็ดลับของเราคืออะไรนะคะ เดี๋ยวนี้แม่หมอจะเปิดไพ่ให้สักสองกองดีไหมคะ มาเลือกกันนะจ๊ะอ่ะ กองหนึ่งค่ะ กองสองค่ะ มาดูนะคะ เคล็ดลับความเป็นเศรษฐีของคุณคืออะไรนะคะ กองหนึ่งเลือกยังจ้ากองหนึ่งนะจ๊ะ เขาบอกว่า คุณนะคะเป็นคนที่หาเงินเก่งเนาะแล้วบรรพบุรุษของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณก็คอยชี้นำทางเรื่องเงินเรื่องทองให้คุณอยู่แล้ว อย่างนั้นจริงไหมมาเล่าให้แม่หมอฟังด้วยนะ อาจจะมีเจ้าที่เจ้าทางคอยบอกอะค่ะ เป็นคนหาเงินเก่งครอบครัวมีความสุขนะคะใครได้ไพ่ใบนี้นะคะ อืม แต่คุณนะคะก็อาจจะต้องมีเงินอันนี้ที่ได้มา คุณก็ต้องแบ่งปันให้กับผู้คนเนาะแบ่งปันทำบุญบ้างค่ะท่านก็สื่อมาแบบนี้นะ ใช้ด้วยทำบุญด้วยนะคะเพราะเงินที่คุณได้มาก็มาจากเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลคุณนะคุณก็อย่าลืมทำบุญให้ท่านด้วยนะคะ กองสองจ้า กองสองสื่อมาบอกว่า เอ่อถ้าคุณจะร่ำรวยเงินทอง คุณต้องมีความซื่อสัตย์กับทุกเรื่องทุกราวที่เข้ามาในชีวิตนะคะ จะใช้คำพูดคำจาหรืองหรืองานการค่ะ จงใช้ความยุติธรรมนะคะเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเขาสื่อมาแบบนั้นเนาะ แล้วเขาก็จะเนรมิตทุกอย่างที่คุณปรารถนาค่ะ คุณจงเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับตัวเอง ซื่อสัตย์กับจิตใจของคุณนิสัยคุณจิตใจคุณเป็นไงก็ซื่อสัตย์นะและซื่อสัตย์กับผู้คนนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะมาหาคุณค่ะ happy นะคะ